ถามว่าเป็นศิลปินเนี่ยแล้วมันอยู่ได้จริงไหมในสังคมไทย อาจารย์เขาบอกว่าอิ่มอย่าหยุดทำนะ งานศิลปะเนี่ยอาจารย์เชื่อว่างานของอิ่มอีกไม่เกิน5ปีจะต้องดัง
เส้นผมของคุณพ่อที่เขา ตัดแบ่งให้ลูกสาว ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของแรงบันดาลใจอันนั้นเนี่ย
เขามีความสัมพันธ์กับเส้นผมมาก เขาจึงดึงเอาลักษณะแบบนั้นถ่ายทอดออกมาได้ดี มันจึงกลายเป็นว่าคนที่ดูปุ๊บเขารู้สึกสัมผัส
มันเกิดจากเรื่องในครอบครัว มันเกิดจากเรื่องจริง มันเกิดจาก ข้อมูลจริงๆ แล้วก็เขา transform มาเป็น art มันมีทั้งภาษาความเป็นกวีได้ด้วย
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานศิลปะที่ดูรู้สึกโอ้โหมันมีทั้งความรักความอบอุ่น แล้วก็เป็นต้นไอเดียที่ดีครับ